ใช่มันแก้แล้ว
ไอ้ที่เหลือ
ฮะ
มันไม่ออกมา
มันจะเข้านอนแล้วสิ ไหนดูหน้า ดูหน้าหน่อยได้แล้วนี่
นี่
เอ๊ะเดี๋ยวดูหน้าเกตหน่อย
เนี่ยพ่อดูไก่ดิ
กอกกอก
ไป
อืม
ไหนอะเธอ
อืม
ไปดูอ่างน้ำ
กินน้ำก่อน
น้ำอะไรอ่ะ ไม่ปวดท้องเหรอ
ไม่ปวด ก็มันสนใจแล้ววะ
อืม
อย่าล่น
นู่น มาถ่ายบ่อน้ำเด้
อืม
ยังไม่ได้ใส่น้ำ ไก่มันไม่จิกเหรอ
มันจะจิกทำไมอ่ะเป็นปูน
ถ้าจิกเข้าไปนะ มันจะรู้แล้วว่ามันเหมือนไอศกรีม
อืม
นู่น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 
ตรงนี้ไปทางลงตรงนู้นใช่ไหม
ขอเชิญนะเฮ้ย
แล้วก็นอนแช่ฮะ
ถ้ามีประตูให้มาตรงนี้ด้วยเหรอ
มีดิประตูลับมาเลยปิดได้ด้วยนะ
นู่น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  โอ้โหสำหรับตัวที่ขี้เกียจ
เดี๋ยว
ตัวที่ขี้เกียจขึ้นตรงนั้นใช่ไหม โอ้โห
เห็นดูหน้าเกดดิ <laughs> เซ่ไง อยากได้มั้งอะ ประตูลับไง
หนูเข้าไม่ได
ประตูเหล็ก
้
อันนี้มันมาคุ้นๆมาจากกรงหมาปะ
อันไหน
อันเนี้ย ใช่ไหม ใช่แล้วนี่ด้วยมุ้งข้างบนนี่ด้วย เนี่ยกันแดดตรงเนี้ย ต้องเอาไม้ขัดออกมาดิมันก็ปิดได้ ไม้อันเล็กๆอ่ะ แล้วก็อันนี้หลบหน่อย เออเห็นไหม ปิดได้ก็แบบกากๆหน่อย
แต่ถ้ากลางคืน
เอาไม้เสียบ
มันดันออกมาได้ไหม
ก็พ่อก็เปิดไว้อย่างนี้ตลอดนะ
หนูจะรีบไปทำงาน
ไปนี่ทำอะไรเนี่ย
หนูทำงานแล้วนะขี้หรือเปล่า
งั้นหนูจะออกได้ไหมเนี่ย
ได้หนูออกได้พ่อไม่ต้องช่วยหรอก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อะไร
แม่ถือเดี๋ยวเป็นแผลอีกมานี่ กอดพ่อไว้อึ๊บ
หนูกลัวตก หนูกลัวตก ไปละไปทำงานละ
ฮะ
ไปทำงานแล้ว
เอานี่ไปด้วยเอาจานนี้พ่อเอามานี่ด้วย ก๊อกน้ำข้างในอ่ะ อยู่ตรงนู้นน่ะ
เนี่ย
ใช่ ยังไม่เสียบดีกว่า
ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน
เหนื่อยจังเลยวะ <laughs> เท่ป่ะ
ว่ามีแต่คนแซวหนูว่าหนูเป็นไฝที่ปาก
เดี๋ยวก็หาย
ไปดีกว่า